ครับทำไมต้องมาลงเอยแบบนี้ เขาไม่เข้าใจเพื่อนรักของเขาเลยนะครับว่าทำไมจู่ๆถึงได้รักและเอ็นดูเด็กผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา ทั้งๆที่เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นลูกของไอตัวการ แต่สำหรับอเลฮันโดมันเข้าใจไม่ยากเลยนะครับด้วยความที่เป็นคุณพ่อที่ต้องเสียลูกสาวไป บวกกับที่อิซาเบลก็เป็นลูกสาวของเจ้าพ่อมาเฟีย ที่ขาดความรักความอบอุ่นจากคุณพ่อไม่ได้รับการเลี้ยงดูสั่งสอนที่ดีนะครับ มันก็ไม่แปลกหรอกครับ พอเมื่อทั้งสองได้มาอยู่ด้วยกัน มันจึงได้เกิดความรักความเอ็นดูกับเด็กผู้หญิงคนนี้ และก็คงไม่อยากให้เธอมาตายแบบนี้เหมือนที่ลูกสาวของตัวเองนั่นเจอ และพออเลฮันโดได้เห็นอิซาเบล มันก็เหมือนกับการที่เขาได้เจอลูกสาวเขาอีกครั้งหนึ่ง ได้ดูแลและให้ความปลอดภัยกับตัวเธอนั่นเอง คือมันจะเห็นได้ในหลาย ๆ ฉากนะครับที่อเลฮันโดมองอิซาเบล เธอเป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่สมควรตายในสงครามที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ตัดมาที่มิเกลกันบ้าง และนี่ก็เป็นงานแรกนะครับที่มิเกลได้พาคนข้ามชายแดนแบบผิดกฎหมาย ไอ้หนูนี่ก็ใจนิ่งจัด ตอนแรกก็เกือบโดนเกมแล้วนะครับ แต่พวกเขาก็รอดมาได้ และงานนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ พวกที่ลักลอบข้ามชายแดนก็ได้ขึ้นรถไป ส่วนมิเกลก็